ทำโทษหรือทำร้ายลูกคุณโดนอะไรกันแน่ คุณทราบหรือเปล่า ติดตามชมในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ รายการ Live Talk กับ Dr.Katt อาจารย์แพทย์หญิง พิวธัญญาหารจากเพจ Dr.Pongsatorn และเพจเลี้ยงลูกให้ได้เกียรตินิยมค่ะ ประเด็นนะคะวันนี้ ช่วงนี้ค่ะเรามีข่าว Talk of the Town มากๆเลยนะคะ เป็นประเด็นเกี่ยวกับการที่เด็กเนี่ยถูกคุณครูนะคะทำร้ายร่างกาย ซึ่งเป็นข่าวที่ใครๆฟังแล้วเราก็รู้สึกหดหู่ค่ะ ยิ่งหมอได้ติดตามดูข่าวดูคลิป ยิ่งดูยิ่งหดหู่ใจค่ะ ลองนึกถึงว่าเป็นลูกของเราเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงนะคะ คุณครูก็ฝั่งคุณครูก็อาจจะอ้างว่าเนี่ยเด็กไม่ฟังคำสั่งต้องมีการทำโทษนะคะทีนี้มันมีขอบเขตของการทำโทษหรือทำร้ายเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องดูยังไงเพื่อไม่ให้ลูกเราเนี่ยต้องไปเจอกับสภาพอย่างนั้นนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนค่ะว่าการทำร้ายเด็กเนี่ยมันมีกี่แบบนะคะ มันไม่ใช่ว่าจะมีแต่การทำร้ายร่างกายเพียงอย่างเดียวนะคะ เราสามารถแบ่งออกเป็นได้หลายแบบนะคะ ตั้งแต่การทำร้ายร่างกายนะคะเป็น physical abuse นะคะ การทำร้ายร่างกายเนี่ยก็อย่างเช่นการโดนตีโดนตบ หรือว่าโดนกระชากหัวโดนจิกผม พวกนี้คือเป็นการทำอันตรายต่อเด็กทางร่างกายทั้งนั้นนะคะ ซึ่งจากข่าวเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเด็กๆโดนทำร้ายค่ะ โดนหลายแบบเลย โดยคุณครูก็อาจจะอ้างว่าเด็กไม่ฟังคำสั่งนะคะ แต่ว่าคือการทำโทษเด็กนะคะ โดยเด็กที่ไม่ฟังคำสั่งเนี่ยกับการทำร้ายร่างกายมันต่างกันนะคะ หมอเชื่อว่าประเด็นเนี้ย มันค่อนข้างที่จะชัดเจน คือคุณพ่อคุณแม่อาจจะสามารถรู้ได้เองว่าอันนี้มันคือไม่ใช่การทำโทษและ เพราะว่าเราต้องดูอายุของเด็กด้วยค่ะว่าเด็ก2ขวบ3ขวบเขารู้เรื่องแค่ไหนนะคะ ถ้าเขาไม่ทำตามคำสั่งมันอาจจะเป็นวัยของเขา มันไม่ใช่ว่าเขาดื้อด้านหรือว่าเขามีปัญหานะคะ มีแต่ผู้ใหญ่นี่แหละที่เราจะต้องปลูกฝังสิ่งดีๆ เราต้องมีวิธีอื่นนะคะที่จะมาสอนไม่ใช่ใช้แต่การทำร้ายร่างกายเพียงอย่างเดียวนะคะ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่รับไม่ได้ด้วยนะคะ ยิ่งดูในคลิปวิดีโอเนี่ยบางวิดีโอบางคลิปที่หมอเห็นแล้วแทบจะร้องไห้เลยว่าโอ๊ยถ้าเป็นลูกเราโดนขนาดนั้นเนี่ยเราจะเป็นยังไง ทีนี้เราจะสังเกตยังไงคะว่าลูกเราเนี่ยโดนทำร้ายหรือเปล่า ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุจากการเล่นกับเพื่อนหรือว่าโดนครูทำโทษนะคะ เรามีวิธีสังเกตแบบนี้ค่ะ เวลาลูกเราโดยเฉพาะลูกที่เรายังเล็กอยู่เนี่ยอนุบาลเขาอยากจะพูดไม่ได้ แต่ว่าคือเขายังพูดไม่ได้หมดว่าโดนอะไรบ้าง แต่เราสามารถที่จะสำรวจร่างกายลูกเราได้ค่ะว่าวันนี้เขากลับมามีบาดแผลอะไร มีรอยจิกรอยข่วนรอยช้ำที่ไหนนะคะ ถ้าเป็นไปตาม ตามตำแหน่งที่มันไม่เหมาะสมเช่นในร่มผ้าหรือว่าหัวไหล่หรือว่าหลังซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยใช่เกิดจากอุบัติเหตุหกล้มหรือว่าเล่นกับเพื่อนนะคะมันอาจจะเป็นผู้ใหญ่ทำนี่แหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะบางครั้งเนี่ยเราเห็นครั้งแรกเราอาจจะไม่มั่นใจให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตลูกค่ะถามลูกนะคะเจ็บอะไรตรงไหนไหมวันนี้มีใครทำอะไรหรือเปล่าสำรวจร่างกายลูกทุกวันนะคะถ้ายังอาบน้ำให้ลูกอยู่ก็สำรวจให้แล้วเราก็คอยสังเกตดูถ้ามันเป็นอุบัติเหตุถ้าเราถามคุณครูแล้วบอกเป็นอุบัติเหตุเด็กเล่นกันเนี่ยมันก็ไม่ควรที่จะเกิดซ้ำค่ะแต่ถ้าจะเกิดซ้ำบ่อยๆเนี่ย2 ครั้ง 3 ครั้งไม่ได้ละเราต้องมีวิธีดำเนินต่อไปก็คือเราจะต้องไปดูที่โรงเรียนแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น นะคะมีอะไรที่มีความเสี่ยงที่ทำให้เด็กถูกทำร้ายหรือเปล่าคุณครูมีประวัติไหมรวมไปถึงขอดูกล้องวงจรปิดนะคะอย่างที่ปรากฏในข่าวมันถึงแดงออกมาว่าอ๋อจริงๆมันไม่ใช่การทำโทษแล้วนะมันเป็นการทำร้ายร่างกายเด็กไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะเด็กไม่ควรที่จะได้รับการกระทำแบบนั้นนะคะต่อมาเป็นแบบที่2ของการทำร้ายเด็กก็คือเป็นการทำร้ายทางจิตใจค่ะไม่ว่าจะเป็นวาจาเป็นการใช้คำพูดนะคะด่าทอดุว่าเกินกว่าเหตุ หรือใช้อย่างอื่นก็ได้ที่ทำร้ายให้เด็กเนี่ยเกิดความรู้สึกเสียใจความรู้สึกเหมือนโดนดูถูกดูหมิ่นนะคะอาจจะเป็นวาจาที่ดุว่าเกินกว่าเหตุหรือว่าเป็น คำพูดล้อเลียนนะคะการตั้งฉายาอย่างเช่นตั้งฉายาว่า อ้วนผอมเป็นการใช้ฉายาที่เกี่ยวกับรูปร่างภาพลักษณ์ของเด็กนะคะ น้องอ้วนน้องผอมน้องไฟน้องดำอะไรพวกนี้คือมันจะเป็นสิ่งที่เป็นการทำร้ายจิตใจเด็ก และเราจะต้องคอยสังเกตลูกเราค่ะว่าลูกเราโดนทำอย่างนั้นบ้างไหมนะคะก็ใช้การซักถามนั่นแหละค่ะคุณพ่อคุณแม่ถามว่า คุณครูพูดอะไรกับหนูบ้างคะวันนี้นะคะคุณครูเรียกหนูว่าอะไรเรียกชื่อหรือเปล่า เรียกน้องเอเรียกน้องน้ำหรือไปเรียกอย่างอื่นไปเรียกรูปร่างเด็ก ไอ้อ้วนไอ้อ้วนมานี่อะไรเงี้ยซึ่งอย่างนั้นนะคะถือเป็นการ bully เป็นการทำร้ายทางวาจาและทางจิตใจนะคะเราต้องถามให้ละเอียดเลยว่าวันนี้คุณครูพูดอะไรบ้างคะลูกคุณครูเรียกหนูว่าอะไรเพื่อนเรียกหนูว่าอะไรแล้วถ้าเด็กบอกเราก็เอ๊ะแล้วคุณครูเรียกอย่างนี้บ่อยไหมลองคุยให้ละเอียดนั่นนะมันก็จะเป็นการที่จะคัดกรองได้ว่าลูกเราโดนคุณครูทำร้ายทางใจทางวาจาหรือเปล่านะคะเพราะว่าบางทีเด็ก เขาไม่รู้หรอกนะคะแต่ มันจะเป็นปมในใจค่ะจะโดนล้อไปเรื่อยๆนะคะโดยที่ บางครั้งเนี่ยค่านิยมเราก็นึกว่ามันเป็นเรื่องตลกสนุกนะคะเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลยเพราะว่า หมออ่านคอมเมนต์นะคะตามข่าวเนี่ยทุกคนน่ะผ่านมา70คอมเมนต์น่ะโดนกันหมดเลยโดนคุณครูล้อตั้งแต่เด็กโดนตั้งชื่อให้แปลกๆชื่อแรดบ้าง ชื่อ น้องอ้วนบ้างนะคะหรือบางคนเนี่ยโดนล้อในเรื่องของความอ่อนแอของร่างกายนะคะอย่างมีตัวอย่างอันนี้คือเป็นสิ่งที่หมอรับไม่ได้เลย ช่วงที่ลูกหมอเล็กๆนะคะประมาณอนุบาลหนึ่งเนี่ยได้ไปโรงเรียนแล้วก็มีกิจกรรมวิ่งแข่งของนักเรียนนะคะแต่ว่ามันมีเด็กบางคนนะคะที่เขาวิ่งได้ไม่เก่งเท่าเพื่อนนะคะเพราะว่าเด็กแต่ละคนอายุไม่เท่ากันนะคะห่างกันหลักเดือนเนี่ยมันก็จะทำให้พัฒนาการเนี่ยไม่เท่ากันแล้ว เพราะยิ่งเด็กเล็กอายุห่างกันไม่มากเนี่ยพัฒนาการจะต่างกันมากค่ะเด็กบางคนจะวิ่งไม่ไหววิ่งรอบสนามนะคะรอบสนาม ฟุตบอลเล็กๆเนี่ยวิ่งไม่ได้ทันวิ่งไม่ทันเพื่อนแต่คุณครูล้อเลียนเด็กค่ะเอามาพูดออกไมค์ขำขันว่าอ้อยวิ่งไม่ทันเร็วเร็วเร็วสู้สู้สู้โหยขาสั้นอะไรเงี้ยค่ะพูดออกไมค์เป่าประกาศ ดังไปทั้งโรงเรียนนะคะเป็นเหมือนคนคอยเชียร์คอยพากย์ซึ่ง มันก็ขำขันตัวเขาก็ขำขันคุณครูคนอื่นก็หัวเราะผู้ปกครองท่านอื่นที่คิดไม่ถึงก็หัวเราะตามนะคะแต่ถ้าเป็นหมอเนี่ยหมอรับไม่ได้ค่ะหมอเอาลูกออกมาเลยค่ะทันทีจากเทอมนั้นเพราะว่าเราจะไม่ต้องการให้ลูกเราเนี่ยไปอยู่ในสังคมที่คิดว่าการคำพูดคำจาล้อเลียนเนี่ยมันเป็นสิ่งปกติค่ะโดยเฉพาะคุณครูนะคะที่พูดออกไมค์ ล้อเลียนเด็ก ขนาด ทั่วทั้งโรงเรียนได้ยินกันหมดนะคะซึ่งหมอเนี่ยสงสารเด็กคนนั้นมากเลยนะคะว่า พ่อแม่เขาเนี่ยจะรู้สึกยังไงใช่ไหมคะแบบที่3ค่ะการทำร้ายเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเราต้องทำให้เจ็บอย่างเดียวนะคะการแบบที่3คือเป็นการเพิกเฉยนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า ignore ก็คือ การไม่ใส่ใจไม่สนใจเนี่ยมันก็เป็นการทำร้ายแบบหนึ่งการกดดันให้แบบออกไปจากสังคมนั้นๆนะคะ ก็เป็นการทำร้ายแบบหนึ่งละอย่างเช่นเด็กคนนี้นะคะเรียนไม่เก่งคุณครูเฉยเมยคุณครูไม่สนใจนะคะเด็กรู้สึกว่าคุณครูไม่ใส่ใจเท่าที่ควรนะคะยกมือตอบคุณครูมองทำเป็นมองไม่เห็นนะคะหรือเด็กคนนี้หน้าตาไม่น่ารักพอเด็กคนนี้คุณครูคิดว่าบ้าน ไม่รวยนะคะ support โรงเรียนไม่ได้ถ้าคุณครูเพิกเฉยนะคะไม่ให้ความสำคัญกับเด็กเท่าๆกันนะคะอันนั้นแหละคือการทำร้ายแบบหนึ่งเป็นการทำร้ายโดยการเพิกเฉยค่ะเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยไม่ว่าจะมีลักษณะทางกายภาพยังไงหน้าตาเป็นยังไงเรียนเก่งไม่เก่งบ้านรวยหรือบ้านจนจะต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันนะคะสิ่งนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะคะเราจะต้องถามคำถามลูกเราค่ะเพราะว่าการถามคำถามเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเราสามารถใช้เวลาที่บ้านคุยกับลูกได้ว่าวันนี้คุณครูทำอะไรกับหนูบ้างนะคะ คุยกับหนูไหมนะคะหรือบางคนก็พูดได้เองว่าเอาหนูยกมือคุณครูไม่สนใจค่ะหรือว่าหนูพยายามที่จะทำอันนี้แต่คุณครูไม่ตอบไม่บอกไม่กล่าวอันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ได้รับการเพิกเฉยหรือแม้แต่ การห้ามไม่ให้ทำอะไรมันก็เป็นการทำร้ายค่ะไม่ว่าจะเป็นห้ามไม่ให้ไปเข้าห้องน้ำถ้าเด็กปวดปัสสาวะ หรือห้ามไม่ให้ไปดื่มน้ำอันนี้ก็เป็นการทำร้ายแบบหนึ่งเป็นการเพิกเฉยสิ่งที่เด็กต้องการซึ่งมันเป็นความต้องการขั้นพื้นฐานใครจะบอกว่าฝึกระเบียบวินัยหมอว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะมาฝึกระเบียบวินัยกับเด็กอายุ3ขวบ4ขวบหรือแม้แต่ผู้ใหญ่ก็เถอะบางคนเราเด็กโตหรือผู้ใหญ่เนี่ยเราปวดปัสสาวะเราจะห้ามได้ไหมการที่เราต้องเข้าปัสสาวะตามเวลาโอเคมันใช่มันถึงเวลาพักมันไปปัสสาวะแต่ถ้าตอนนั้นไม่ปวดหรือไปเข้าแล้วปัสสาวะไม่ออกเพราะไม่มีเลยแต่พอกลับมาผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงแล้วเกิดปวดปัสสาวะหรือหิวน้ำสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่พื้นฐานที่คนนะคะไม่ใช่แค่เด็กนะคนทั่วๆไปก็ต้องทำต้องใช้ ต้องได้รับการให้ออกไปทำมันไม่ใช่ว่าจะ ห้ามไป ผิดระเบียบผิดวินัย คุณต้องถามตัวเองว่ามันผิดจริงหรือว่าคุณไม่อยากเสียเวลาพาเด็กออกไปเข้าห้องน้ำอันนี้ลองถามตัวเองนะคะว่า มันผิดตรงไหนนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ก็คือสังเกตดูว่าลูกเนี่ยกลับบ้านหิวน้ำผิดปกติไหมกระติกน้ำหายไปบ้างไหมน้ำลดลงไปไหม หรือ มีอาการปวดฉี่ไหมบางคนแบบโอ้โหแบบพอเจอหน้าแม่ฉี่แตกอยากที่จะ วิ่งเข้าห้องน้ำค่ะบางคนรีบมาขอเข้าห้องน้ำให้แม่พาไปเข้าห้องน้ำตามปั๊มตามอะไรระหว่างทางซึ่งอย่างเงี้ยหมอว่ามันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ถ้าเราจะไปห้ามเด็กอันนี้ก็คือเป็นการทำร้ายแบบหนึ่งแบบการเพิกเฉยนะคะ อันต่อไปค่ะอันที่4แล้วนะคะเป็นการทำร้ายแบบการที่ไม่ได้มาตรฐาน ของโรงเรียนนะคะอย่างเช่นอะไรบ้างมาตรฐานของคุณครูค่ะคุณครูไม่มีใบอนุญาตไม่มีใบประกอบวิชาชีพแต่มาสอนเด็กอันนี้ทำร้ายเต็มๆเลยเพราะเด็กก็จะ ได้คุณครูที่ไม่มีวุฒินะคะมาสอนนะคะ คือ หมอต้องพูดเลยว่าวุฒิเนี่ยวุฒิการศึกษาก็สำคัญนะคะเพราะว่าเมื่อเขาจะมีเรียนประถมวัยไปทำไมนะคะถ้าใครๆก็มาสอนเด็กอนุบาลได้คงไม่ต้องมีคณะเกี่ยวกับครุศาสตร์หรือว่าเด็กเล็กเด็กโตนะคะไม่รู้เขาจะแยกไปทำไมถ้าใครเนี่ยมาสอนก็ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ ถ้าโรงเรียนไหนเอาคุณครูที่ไม่มีวุฒิมาถือว่าเป็นการทำร้ายเด็ก เหมือนกันเลยนะคะไม่ต่างจากข้อต้นๆที่หมอพูดไปนะคะ นอกจากมาตรฐานของคุณครูแล้วนะคะ การมาตรฐานด้านอื่นๆล่ะ ถ้าเกิดโรงเรียนทำได้ไม่ดีเนี่ยถือว่าเป็นการทำร้ายเด็กเหมือนกัน เช่นทางด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ เรามีของเล่นที่ปลอดภัยให้เด็กไหม non-toxic หรือเปล่าสีสันต่างๆ หรือว่ามีที่กันลื่นไหมตามสนามเด็กเล่นเนี่ยกันหัวแตกพื้นยางอะค่ะ พื้นของสนามเด็กเล่นเป็นยังไง หรือแม้แต่ยุงนะคะ บางโรงเรียนหมอเห็นเลยว่าแบบโหยุงเต็ม คือสิ่งที่หมอพูดเนี่ยมันเป็นประสบการณ์นะคะ หมอไม่ได้ยกเมฆขึ้นมา หมอเจอมาโดยตรงนะคะ จากโรงเรียนลูกบ้าง โรงเรียนของญาติลูกหรือหลานบ้างนะคะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยหมอต้องพูดก่อนว่า โรงเรียนเหล่านี้หมอไม่ได้อยู่แล้วนะคะ โรงเรียนปัจจุบันของลูกหมอคือดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันจะพูดถึงโรงเรียนที่เคยอยู่ เราก็เคยผ่านมาเหมือนกันนะคะ ก็คือมีเต็มไปด้วยอะไรยุงนะคะ ตามห้องน้ำ ห้องน้ำนี่เข้าไปแบบ ยุงเป็นร้อยพร้อมที่จะกัดขาลูกเราเวลาถอดกางเกงออก เพื่อที่จะเข้าห้องน้ำนะคะ หรือแม้แต่ในห้องเรียนค่ะ ไม่มีแม้กระทั่งเครื่องดักยุงนะคะ ยุงเต็มไปหมด นะอาจจะ ไม่สะดวกที่จะหาเครื่องดักยุง หรือไม่อยากทำบาป แต่ว่าเรื่องนี้หมอว่ามันต้องแยกแยะค่ะ ระหว่างบุญบาป กับสุขภาพอนามัยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโรงเรียนที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยสิ่งแวดล้อมไม่ดีนะคะ ยุงเยอะแยะดูไม่มีความปลอดภัย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำร้ายเด็กเหมือนกันนะคะ รวมไปถึงพวกของเล่นต่างๆ บางอันเก่าโทรมมากและไม่เปลี่ยนเลยนะคะ อาจจะมีอะไรแตกหัก หรืออาจจะให้เล่นสิ่งของที่มันไม่ควรเล่นนะคะ แต่อาจจะอ้างว่าเป็นการประยุกต์เอามาใช้ แต่จริงๆแล้ว ต้องดูว่าคุณลดต้นทุนหรือเปล่า หรือว่า คุณอยากให้เด็กเล่นแบบนั้นจริงๆนะคะ คนเราอะค่ะก็อยากให้ลูกเราปลอดภัยหมดละค่ะ อยากจะได้เล่นของเล่นที่มีความปลอดภัยไม่ต้องแพงนะคะ ความปลอดภัยของหมอคือไม่ต้องแพง แต่อย่างน้อยให้มีอุปกรณ์ที่รองรับที่มัน safety นะคะ สีที่ใช้ก็ต้องเป็นสีที่ ไม่ทำร้ายเด็กไม่ toxic หรือแม้แต่อุปกรณ์ที่เราเอามาใช้ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องคัดกรองก่อนว่าเด็กเล่นแล้วมันไม่อันตรายนะคะ ไม่ใช่คุณปล่อยให้มันโทรมอย่างนั้น เอาครูไม่มีวุฒิมาใช้ โรงเรียนไม่ดูแลปรับปรุงสิ่งแวดล้อม แต่ไปดูผู้บริหารเจ้าของเนี่ยขับรถหรูหรานะคะซุปเปอร์คาร์ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองไปสังเกตดูว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย อาจจะไม่ใช่ละ ลูกเราโดนทำร้ายทางอ้อม โรงเรียนไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า อันสุดท้ายค่ะก็คือเป็นการทำร้ายทางเพศหรืออนาจารนะคะ อาจจะถูกล่วงละเมิดทางเพศ หรืออย่างที่มีข่าวก็คือโดนแก้ผ้า ต่อหน้าเพื่อนๆคุณครู หรือหนักกว่านั้นก็คือโดนข่มขืนกระทำชำเราค่ะพวกนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดและอย่าให้เกิดทีเดียวนะคะจะเป็นปมฝังใจเด็กไปจนถึงโตเลยนะคะสิ่งที่เราต้องสังเกตได้ก็คือนะคะลูกเรามีปัญหาไหมนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงค่ะมีปัสสาวะรู้สึกแสบๆขัดๆเจ็บที่อวัยวะเพศไหมนะคะมีร่องรอยบาดแผลอะไรหรือเปล่าลูกเรากลัวอะไรมากขึ้นเป็นพิเศษไหมนะคะหรือแม้แต่เด็กผู้ชายก็ไม่ไว้ใจค่ะเดี๋ยวนี้นะคะก็ต้องดูว่าลูกเราเนี่ยกลัว คุณครูคนไหนมั่งไหมมี อวัยวะเพศตรงปลายเนี่ยมีปัญหาไหม ปัสสาวะออกมามันเจ็บแม่มันแสบนะคะเราต้องดูลูกเราทุกวันนะคะสรุปคือถ้าเราไม่อยากให้ลูกเราโดนทำร้ายเนี่ยสิ่งสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่ต้องทำคือ ต้องดูลูกของเราทุกวันคุยกันทุกวันค่ะเช็คโดยละเอียดคุยตั้งแต่คุณครูพูดอะไรทำอะไรเพื่อนทำอะไรบ้างเพื่อนคุยอะไรเรียกชื่อเรายังไงตั้งฉายาอะไรเราบ้างแล้วก็สำรวจร่างกายลูกเราค่ะมีบาดแผลเจ็บตรงไหนดูไปละเอียดจนถึงข้างในเลยอวัยวะเพศหรือตาม รักแร้ด้านหลังดูให้ละเอียดเลยค่ะแล้วถ้าสิ่งไหนเกินความรับได้นะคะหรือเกิดซ้ำๆเราต้องรีบจัดการค่ะไปที่โรงเรียนเลยว่ามันเป็นอะไรทำไมมีแบบนี้นะคะดูกล้องวงจรปิดได้ถ้ามีนะคะอันสุดท้ายละ หมอลืมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่าอีกปัญหาหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการปิดบังความเจ็บป่วย อย่างบางโรคค่ะเวลาที่เด็กป่วยเนี่ยจะต้องมีการรายงานกระทรวงสาธารณสุขรายงานไปยังศูนย์อนามัยต่างๆเพื่อให้เขามาจัดการอย่างเช่นโรคมือเท้าปากของเด็กนะคะโดยเฉพาะในเด็กเล็กๆหรือวันนี้ถ้ามีโรคโควิดก็ต้องรายงานถูกไหมคะหรือไข้เลือดออกพวกนี้ค่ะแต่จะมีโรงเรียนบางโรงเรียนนะคะที่เขากลัวค่ะไม่อยากจะถูกปิด นะคะก็จะไม่รายงานนะคะอย่างที่เคยพบเห็นนะคะใน การเป็นแพทย์มาเนี่ยก็อาจจะมีได้เช่น มีเด็กป่วยเป็นมือเท้าปากแล้วคุณแม่แจ้งไปที่โรงเรียนแล้วนะคะแจ้งหมอด้วยหมอก็ สมัยที่หมอยังรับราชการนะคะก็ต้องดูแลพวกนี้ก็จะส่งทีมอนามัยทีมพยาบาลค่ะว่าโรงเรียนน่ะเป็นยังไงและมาตรฐานไหมเพื่อที่จะให้คำแนะนำให้ความรู้ค่ะซึ่งตรงนี้จริงๆอ่ะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยแต่บางโรงเรียนน่ะกลัวจะเสียชื่อก็จะปิดบังนะคะหมอเคยส่งไปที่โรงเรียนบางแห่ง ปฏิเสธค่ะว่าไม่มีเคสป่วยทั้งๆที่แม่เขาเนี่ยมาหาหมอ ว่าลูกเขาป่วยแล้วหมอก็ตรวจแล้วว่าเป็นมือเท้าปากตามกฎหมายเราก็จะต้องส่งทีมเข้าไปเช็คใช่ไหมคะเพื่อที่จะ ไปทำความสะอาดใช้น้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็ต้องไปเช็คว่ามีใครเป็นเพิ่มไหมถ้าเป็นมากก็ปิด1ห้องถ้าเป็นมากขึ้นก็ปิดชั้นเรียนหรือปิดโรงเรียนเพื่อทำความสะอาดเราไม่ได้ปิดตลอดไปถูกไหมคะเราปิดเพื่อทำความสะอาดแต่บางที่ค่ะปิดบังข้อมูลตรงนี้เพราะว่ากลัวจะเสียชื่อนะคะกลัวจะโดนพ่อแม่ว่าหรืออะไรพวกนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะลูกอยู่ในมือของคุณคุณจะต้องดูแลลูกให้ดีค่ะ เป็นแก้วตาดวงใจเป็นอนาคตของชาติเลยนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณ อยากที่จะให้ลูกเราเติบโตมันมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี เราจะต้อง ดูแลเขา นะคะต้องเรียกได้ว่าตามประกบทุกฝีก้าวแต่ไม่ใช่ว่าไข่ในหินนะคะให้เขามีอิสระในการคิดแต่เรื่องพวกนี้ค่ะเราปล่อยไม่ได้ไม่ใช่ว่าหยวนหยวนหรือเกรงใจนะคะอย่าเกรงใจค่ะอย่าเกรงใจ คุณครูหรือโรงเรียนมากไปกว่าลูกของคุณนะคะหวังว่าวันนี้นะคะทุกท่านคงจะได้รับความรู้เพิ่มเติมค่ะแล้วนำกลับไปดูแลบุตรหลานนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนที่จะจบคลิปวันนี้ค่ะหมอมีกลอนนะคะเป็นข้อคิดมาฝากค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครูเถื่อนเหมือนหมอเถื่อนจะเอาไหม ครูพักลักจำทำกันไป อีกไม่ไกลชีวิตลูกคุณก็จะพัง จ่ายเงินแสนค่าเทอมโหด ขอได้โปรดเลือกคนดีเข้ามาสอน ลูกเราจะเป็นเช่นไรเราอย่ายอม พ่อแม่ตรอมต้องระทมทุกคนไป เด็กโดนทำร้ายแค่วันนี้ แต่ผลติดตามมามันมหันต์ ทั้งชีวิตติดไปอยู่กับมัน ฝังรากลึก ลงไปในจิตใจ ถ้าจะตามมาแก้ก็แสนยาก แสนลำบากกว่าจะรู้ตัวมันก็สาย ตามติดตัวลูกไปจนวันตาย ทำลายเราทำลายชาติไม่รู้ตัว